อาจารย์หน่อยขยายหมากปีกขวานะครับด้วยเบี้ยคอหกไปคอห้า อาจารย์วิทย์พัฒนาม้าขึ้นมาจอสองเป็นม้าโยงซ้าย ม้าที่ผูกกันแบบนี้นะครับเรียกว่าม้าโยงซ้าย อาจารย์หน่อยนะครับตั้งโคนนายผล โคนนายผลนะครับอาจารย์ผลสุขาเป็นผู้คิดค้นขึ้นตำแหน่งนี้นะครับ อาจารย์วิทย์ขยายเบี้ยชอสี่ขึ้นมา อาจารย์หน่อยนะครับขยายเม็ดคอเจ็ด อาจารย์วิทย์ เดินเบี้ยคู่ริมนะครับ อาจารย์หน่อยนะครับเดินขุนมาที่ฉอแปดเตรียมขึ้นชอช้างเจ็ดเก็บอยู่ในที่ปลอดภัย อาจารย์วิทย์นำเรือนะครับกหนึ่งมาคอหนึ่ง กดต่อโคนต่อเม็ด อาจารย์หน่อยนะครับพิจารณาแล้วเห็นว่า ยังมีกำแพงหนาแน่นนะครับจึงนำขุนขึ้นเพื่อจะได้นำเรือยอแปดไปใช้งาน อาจารย์วิทย์ขยายม้านะครับชอช้างสาม อาจารย์หน่อยนะครับแปรขบวนโจมตีหมากขาวด้วยการกินตัดเบี้ยที่คอสี่ เพื่อเปิดคลองเรือ เบี้ยคอสามกินขึ้นมา อาจารย์หน่อยนำเรือไปบุกจับกินเบี้ย อาจารย์วิทย์นะครับนำเรือไปผูก อาจารย์หน่อยนำเรือมากดต่อขุน อาจารย์วิทย์ขึ้นขุนคอสองไล่เรือ เรือหลบมาที่ขอไข่แปด และจังหวะนี้นะครับอาจารย์วิทย์เดินเรือนะครับขึ้นมากสอง ตั้งรับ อ่ะจังหวะนี้ขออภัยท่านผู้ชมนะครับผม จังหวะนี้นะครับ อาจารย์หน่อยนำเรือไปผูกนะครับซ้อนนะครับผม นะครับซ้อนจังหวะนี้นะครับ เตรียมไปตีรุกขุน อาจารย์วิทย์จึงเดินเรือมาป้องกันเป็นเรือตั้งรับนะครับ และจังหวะนี้นะครับ อาจารย์หน่อยดึงเรือนะครับจากขอสามมาขอเจ็ด อาจารย์วิทย์นะครับโจมตีทางด้านปีกขวา เข้าตีหน้าบ้านของหมากแดงด้วยเบี้ยยอห้า ดีที่สุดนะครับอาจารย์หน่อยต้องหลบเบี้ยขึ้นเพื่อสร้างบ้านให้ขุนปลอดภัย อาจารย์วิทย์ลำเลียงโคนนะครับเข้ามากลางกระดานที่จอสี่ อาจารย์หน่อยตอบโต้กลับด้วยการเดินม้านะครับ ไปที่ขอไข่หกเกาะกินเบี้ย อาจารย์วิทย์นะครับเดินโคนขึ้นมาผูก จังหวะนี้นะครับอาจารย์หน่อยหลบขุนลงมาที่ฉอแปด อาจารย์วิทย์นำเรือยอหนึ่งนะครับมาคอหนึ่ง อาจารย์หน่อยนำเรือขอแปดมางอแปด เตรียมที่จะดันเบี้ยนะครับโจมตีโคน ในตาที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ อาจารย์วิทย์นำเรือมาขอไข่สอง อาจารย์หน่อยเดินเรือนะครับลงมาขอไข่แปด อาจารย์วิทย์เดินเบี้ยกอสามขึ้นมากอสี่ เตรียมมาไล่ม้าครับ และจังหวะนี้นะครับอาจารย์หน่อยนะครับโจมตีหมากขาวด้วยเบี้ยงอห้า อาจารย์วิทย์กินตัด อาจารย์หน่อยใช้โคนนะครับ ใช้เบี้ยนะครับ กินไล่โคน เพื่อจะได้จังหวะทีเดิน บังคับโคนต้องลงมาตานี้นะครับ อาจารย์หน่อยนะครับลำเลียงเม็ดขึ้น งอหก และจังหวะนี้นะครับอาจารย์วิทย์นำขุนหลบลงไปที่งอหนึ่ง อาจารย์หน่อยหลบม้านะครับลงมาแลกเรือ อาจารย์วิทย์ไม่แลกด้วยนะครับ นำเรือมาซ้อน อาจารย์หน่อยนำเรือนะครับบุกขึ้นไปที่ขอสี่ อาจารย์วิทย์ดึงเม็ดนะครับไปช่วยตั้งรับ และจังหวะนี้นะครับอาจารย์หน่อยเดินเม็ดนะครับเส้นให้เบี้ยกิน น่าสนใจนะครับแต้มนี้ ในตาที่ยี่สิบแปด อาจารย์วิทย์นำเรือคอสองมางอสอง มาตานี้นะครับป้องกัน เรือของแดงกดต่อขุน อาจารย์หน่อยนะครับกินตัดเบี้ย เพื่อเตรียมนำเม็ดเข้าไปบุกไล่ม้า เบี้ยขึ้นมากิน เม็ดเข้าไปนะครับ ม้าลงไปที่ตาฉอหนึ่ง อยู่ในตำแหน่งด้านล่างนะครับป้องกันไม่ให้เม็ดไปไล่เรือ และจังหวะนี้นะครับอาจารย์หน่อยขยายหมากนะครับนำม้าขึ้นไปขอไข่หกจับกินเบี้ย อาจารย์วิทย์เดินเม็ดนะครับขึ้นมาเพราะว่าเบี้ยตัวนี้ผูกค่อนข้างลำบากนะครับ เดินเม็ดขึ้นมาฉอสอง อาจารย์หน่อยกินเบี้ย ในตาที่สามสิบสอง หมากฝ่ายขาวอาจารย์วิทย์นะครับเดินม้าคอสาม ถอยกลับไปนะครับ ตานี้นะครับ เรือนะครับลงไปแลก เม็ดขึ้นมานะครับผม อาจารย์หน่อยกินรุกครับ ขุนขึ้นมากิน อาจารย์หน่อยกินเม็ดนะครับรุก ม้านะครับขึ้นมากิน อาจารย์หน่อยขยับขุนมาที่ จอแปด ในตานี้นะครับ อาจารย์วิทย์นำโคนนะครับบุกเข้ามาชอช้างหกน่าสนใจนะครับ เพราะว่าถ้าใช้โคนกินนะครับเบี้ยจะเข้ามาหงายถ้าม้าไปกินโคนจะขาดนะครับท่านผู้ชม ดังนั้นจังหวะนี้อาจารย์หน่อยต้องหลบโคนขึ้น และเบี้ยบุกเข้ามานะครับอาจารย์วิทย์ขยายเบี้ยตัวนี้ อาจารย์หน่อยนำเรือออกคลองขอแปด อาจารย์วิทย์นำเรือมาใช้งานที่ฉอหนึ่ง อาจารย์หน่อยได้โอกาสเรือตีรุกครับ โคนนะครับถอยไปปิด ม้านะครับกลับมาขอหก เตรียมเข็นเบี้ยริมนะครับไปหงาย ม้านะครับถอยไปไล่เรือ เรือลงหลบไปกอสอง อาจารย์วิทย์นะครับเดินโคนมาจับกินเบี้ย และจังหวะนี้นะครับผม อาจารย์หน่อยนะครับได้โอกาสนำม้านะครับตีรุกที่คอสี่เข้าไปครับผม ขุนขึ้นมางอสาม ถ้าหากว่า ถูกตีรุกแต้มนี้นะครับผมหลบไปตานี้โคนจะขาด นะครับมี มีตาที่จะหลบก็คือตานี้นะครับตานี้ถ้าลงตานี้นะครับผมถูกตีรุก บังคับโคนปิดแล้วถูกกินโคนรุกขุนกินแล้วถูกม้ารุกคาดกินเรือนะครับ ดังนั้นบังคับนะครับแต้มนี้ถ้าหลบตานี้เกิดอะไรขึ้น ถ้าหลบตานี้ ถูกตีรุกครับ นะครับถูกตีรุกถ้าโคนปิดกินโคนรุกขุนกินม้าตีรุกคาดกินเรือ ตีรุกถ้าขุนหลบมา ถูกเบี้ยคว่ำรุกจนทันที นะครับดังนั้นตานี้ดีที่สุดนะครับ และจังหวะนี้นะครับอาจารย์หน่อยลำเลียงโคนบุกเข้าไป และในจังหวะนี้ อาจารย์วิทย์นะครับดึงโคนกินเบี้ยมาดูว่าการกินเบี้ยตานี้เป็นการพลาดถึงแพ้ เลยหรือไม่นะครับ เพราะจังหวะนี้นะครับอาจารย์หน่อยนำม้าขึ้นตานี้ครับคอหก เตรียมไปตีรุกจน นะครับเตรียมไปตีรุกกินโคนนะครับ แล้วก็หมากขาวมีโอกาสถูกรุกจนได้นะครับเพราะว่าทั้งเรือและม้านะครับ อยู่แบบ กันเยอะเลยนะครับ ถ้าหากว่าโคนขึ้นมาป้องกัน ตานี้นะครับ ถ้าโคนขึ้นมาป้องกันจะถูกม้านะครับลอยตีรุก บังคับโคนกิน แล้วโคนกินนะครับ แล้วจะเห็นว่าเรือนะครับขู่รุกจนที่ตางอสอง นะครับม้ามาป้องกันไม่ได้เลยนะครับ ติดตาจนนะครับผมทำให้อาจารย์วิทย์หมากขาวขอยอมแพ้ไปนะครับเป็นท่านอาจารย์หน่อยปิ่นเกล้าเป็นฝ่ายชนะไปได้นะครับผม